สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนะคะ ชาว Facebook และก็เพื่อนๆชาวโซเชียลทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้ค่ะก็คือว่าจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเข้าสู่วงการ เอ่อ บี เอ พริตตี้ หรือ พี ซี อะไรก็ตามนะจ๊ะ โอเค วันนี้ไป cast งานพริตตี้มาบุหรี่ยี่ห้อหนึ่งเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็คือ ฟ้าผ่านกับทางคัดกับทางโมเออก็ตอนแรกก็บอกเฮ้ยดีใจเนาะผ่านแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทีนี้ก็ไป cast กับบริษัทนะคะ แต่ว่าไม่ผ่านกับบริษัทก็เสียใจนะ แต่ถือว่าเออเป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะ ครั้งหน้าแล้วก็ทำให้ดีกว่านี้อ่ะ ละกันอะไรอย่างนี้ค่ะ แชร์ประสบการณ์ไว้นะคะ คือว่าคุณต้องมั่นใจในการ cast วันเนี้ยหนึ่งเขาต้องการคนที่แบบว่าลุกมั่นใจในตัวเอง สอง สวย สาม สูง สี่ คือสามารถแนะนำผลิตภัณฑ์ของเขาได้อ่ะ อือฮึ อ่าฮะ แล้วก็แบบว่า ห้า ประสบการณ์ ใช่เขาต้องการคนมีประสบการณ์ แล้วก็ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรนะจ๊ะ วันนี้พลาดไป ฟ้าคิดว่านะคะ ในการทำงานทุกๆอย่างค่ะ ไม่มีใครที่สามารถประสบความสำเร็จได้ในครั้งแรกที่ทำหรอกนะคะ คนเราไม่ใช่เกิดมาแล้วก็แบบเอ้ยทำเป็นทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย มันก็ต้องฝึกฝนกันไปใช่ปะ อ่าฮะ ครั้งนี้ก็ถือว่าไปเป็นประสบการณ์เนาะ ก็ครั้งหน้าค่อยว่ากันใหม่ละกัน โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ท้อนะว่าเฮ้ยทำไมฉันแคสผ่านโม แล้วทำไมแบบ ฉันไปแคสกับลูกค้าทำไมไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็ต้องคิดว่าแสดงว่าเรายังไม่ดีพอจนทำให้ลูกค้าเห็นแบบ เห็นว่าเราสามารถนำผลิตภัณฑ์หรือ present ผลิตภัณฑ์ของเขาได้ใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าพัฒนาตัวเองนะคะ หันดูแลตัวเองให้เยอะๆ เออ อะไรแบบนี้เลย ทีนี้นะคะ ก็มีอีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าเพื่อนๆชอบถามนะคะว่าฟ้าใช้อะไร ฟ้าใช้อะไร ฟ้ากินอะไรถึงขาว อ่าฮะ ก็คือ ส่วนหนึ่งก็ทาครีมกันแดด กินวิตามินอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็จะมาบอกเลยนะคะว่ากินวิตามินอะไรกันบ้าง ก็หาซื้อได้นะตามทั่วไปเลย อันนี้ กินก่อนนอน ชุบ ใช่ เป็นกูต้านะคะ คอมเพล็กวิต้า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีหรือไม่ดี แต่ว่าซื้อตามเภสัชกรนะ แต่ก็กินดีนะสำหรับตัวเรา แล้วคนอื่นคิดยังไงคะไม่รู้นะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนส่วนใหญ่จะชอบกินแม็กมอร์นะ แต่ฟ้ากินตัวนี้แล้วฟ้าคิดว่าดีนะคะ วิตามินก็คือวิตซี ต่อไปนะคะที่กินแบบก่อนนอนทุกคืนเลย นี่ค่ะ Baby Kit นะคะ กูต้าลัชนะคะ เหมาะสำหรับคนนอนดึกอย่างฟ้า แล้วก็คนที่แบบว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนน้อย แล้วก็เออเป็นพวกที่แบบว่าผิวคล้ำเสีย แล้วก็ต้องการการฟื้นฟูอะไรเงี้ย ตัวนี้ใช้ได้นะจ๊ะ ตั้งแต่ใช้มาเนี่ย ดูสีตาไม่ดำ ตาไม่ค่อยดำเลยนะ ใช่เมื่อก่อนเป็นคนที่หน้าโทรมมาก พอกินไปได้แผงนึงนะคะ ก็รู้สึกได้ว่า เอ้ย เราเป็นการเปลี่ยนแปลงนะ โอเคค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ที่เพื่อนๆถามมา ก็คือว่าขนตาปลอม อ่ะ ใช้เป็นของอะไร เห็นไหมเอ่ย ใช่ อันนี้คือฟ้าแต่งหน้าตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วก็เติมไม่ค่อยบ่อย เติมไม่บ่อย ใช่ใช่วันนี้ <laughs> วันนี้เติมแค่สองสามรอบเอง เออ แต่ขนตานี้ติดทนนานนะ อืม ขนตาวันนี้นะคะ ฟ้าใช้เป็นยี่ห้อของ Eye Sizer ใช่ ตัวนี้ก็มาจากผลิตภัณฑ์ของ Baby Kit เหมือนกัน น่าจะมาคนคือเดียวกันแต่แยกกันละมั้ง ปกติเราจะใช้เป็นตัวนี้จ้า เป็น number two นะคะ แล้วก็นำเอ่ออันนี้เป็น Baby Doll วันนี้ที่ใช้เป็นตัว Baby Doll นะจ๊ะ เห็นไหมเราว่าจะหมดแล้ว ชอบมากก็เลยใช้บ่อย อันนึงก็ใช้ได้หลายครั้งนะ แล้วแต่เราอะไรเงี้ย ที่ใช้เพราะว่าที่เลือกตัวนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ย ตรงที่มันเป็นหัวขนตา มันทำมาจากเส้นเอ็นอะ ที่เล็กมากอ๋อฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบว่าไม่เคืองตาเรานะ ติดนี้ก็ติดมาเกือบ จะสิบสองชั่วโมงแล้วก็ยังไม่รู้สึกเคืองตาเลยนะคะ ซึ่งต่างกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ฟ้าแบบว่า เอ้ย ฟ้าเพิ่งเริ่มติดนะ ไม่บอกละกันว่าเป็นยี่ห้ออะไร ดูนะว่ามันเป็นอย่างนี้เห็นไหมว่าขอบมันอะเป็นยังไง ขอบมันอะ เป็นเหมือนกับมันหนา มันค่อนข้างที่จะหนา สีดำ มันค่อนข้างที่จะว่า คือเธอ เธอ เธอหนาไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือใส่ประมาณสองชั่วโมงก็คือแล้วก็ต้องถอดออกนะคะ โอเค แล้วต่อไปนะคะ ก็เป็นครีมบำรุงผิวนะ ครีมบำรุงผิวที่ใช้เนี่ย ก็คือใช้เป็นตัวนี้ Baby Kit นะคะ Magic White Baby Lotion ไอตัวนี้จะมีส่วนประกอบของ เอ เอช เอ นะคะ ช่วยทำให้ เอ่อ ผิวของเราเนี่ยมันผลัดเซลล์ได้เร็วยิ่งขึ้น ทำให้ขาวค่อยๆขาวกระจ่างใสนะคะ อีกตัวหนึ่ง ที่ใช้ทุกวันเลย ก็คือตัวนี้ค่ะ ครีมกันแดดของซันมิงนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่เพิ่ง ออกมาได้สักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่ามีการรีวิวจากพิตตี้เยอะก็เลยซื้อมาใช้ เพราะว่าตัวนี้มันรีวิวใน ถ้าเพื่อนๆไปดูเนี่ยในคลับ ในเพจของ เอ็ม ซี Pretty Thailand ด้วยนะ ก็เลยไปซื้อมา ก็เลยลองสั่งมาใช้ดู ก็คือมันดีอ่ะ มันไม่เหนียวเหนอะหนะนะ มันก็เหมือนแบบ พอใช้ไปมันก็แบบแล้วแบบว่าโดนของโดนของอะไรเงี้ย มันก็แบบ ไม่ได้หลบอะไร ก็ยังขาวอยู่อะไรอย่างนี้ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ฟ้ากินระหว่างวัน อันนี้เป็นกล่องใหม่นะ เพราะว่ากล่องที่กินอะหมดไปแล้ว นี่จ้า มีเลย เพื่อนๆคงเคยเห็นกันแล้วนะคะ แบบว่าเออคงมีคนเคยแบบ กินแล้วหรือยังไงยังไงนะคะ คือว่าตัวนี้เนี่ย มันก็ช่วยนะ คือช่วยให้เราใสขึ้นขาวขึ้นอะไรเงี้ย มันเป็นกลูตาไทโอนเลยอย่างนี้นะคะ ฟ้ากินวันละสองซองนะคะ ก็คือว่าเช้าเย็นแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก อือฮึ โอเคหมดของรีวิวแล้ว <laughs> ก็กินเท่านี้แหละเออถ้าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะฝากไว้ก็คือว่า ถ้าใครสนใจไม่ว่าจะเป็นคอนตามีเลิฟครีมหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็คือใช้ดีไงใช้ดีก็อยากให้เพื่อนๆใช้ด้วยก็เลยแบบว่าเอ้ยไปเอามาแบบขายดีกว่าเนาะก็ถือว่าช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะ ถือว่าเป็นทุนการศึกษาให้ฟันละกันนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะถ้าใครสนใจเนี่ยก็ทักไลน์มาเลยหรือว่าทางแชทเฟซก็ได้นะคะ โอเค ส่วนเรื่องราคาเนี่ยถ้าแบบว่าแม่ค้าใจดีจ้าต่อได้นะถ้าลดได้ก็จะลดให้นะจ๊ะโอเควันนี้ขอจบคลิปเท่านี้นะคะส่วนใครที่แบบว่าสนใจอะไรก็ทักไลน์นะจ๊ะย้ำอีกทีหนึ่ง หรือว่าจะปรึกษาแบบว่าเรื่องการเปลี่ยนลุคการแต่งหน้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ปรึกษาได้นะจ๊ะแล้วใครข้องใจว่าเฮ้ยคุณแต่งหน้าเก่งเหรอหรือยังไงเอาโอเคไปดูรูปเก่าๆของฟ้าได้นะจ๊ะมาเทียบกันดูว่าณปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแค่ไหนแล้วโอเค บ๊ายบายนะจ๊ะ